ครับสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านนั้นอยู่ผมคุณ Hasun Gamer วันนี้เราก็อยู่ในเกม Enshrouded กันอีกเช่นเคยนะวันนี้ กับใน EP ที่ 4 แล้วครับผู้ชมเดินทางกันมาค่อนข้างจะพอสมควรนะยังไม่ไกลเลยครับ map ยังเปิดไม่หมดเลยอ่ะโอ้โห map ต้องกว้างนะผู้ชม ผมจะเล่นจบเปล่านะเกมนี้ จากความเดิมตอนที่แล้วนะผมได้ไปช่วยนักล่าสัตว์มาจากตรงนี้ ก็ได้เป็น สมาชิกใหม่เข้ามานะเป็นผู้หญิงคนนี้นะครับสามารถประดิษฐ์อุปกรณ์เกี่ยวกับล่าสัตว์ปะนะครับพวกทำขนสัตว์ตากแห้งได้แต่ผมยังไม่ได้ craft นะเดี๋ยวผมจะต้อง craft ก่อนมีลูกธนูมาด้วยนะครับเป็นลูกธนูหิน flint แล้วก็อันนี้ธนูเหล็ก ผมว่าจะใช้ลูกธนูนี้นะหิน flint craft หนึ่งทีได้50โอ้มันใช้10เลยเหรอ ผมมี flint หรือเปล่า ผมไม่รู้ว่าเก็บ flint ไว้ที่ไหนนะอันนี้ถ่านปะ นี่ไงผมมี25มันจะได้อยู่นะครับกล่องเราค่อนข้างจะเล็กแล้วก็อันนี้มีประดิษฐ์อะไรเพิ่มบ้างยังไม่มีนะครับรับเศษเหล็กของเราผมเอาไม้เก็บไว้ไหนวะไม้มีอยู่47ถ้าผมจะเอามานิดนึงอะตัวไว้หน่อยแล้วก็ผมจะทำไอ้นี่ครับขาดได้ผมคราฟเองได้คราฟมาผมจะทำที่ตากขนสัตว์ครับคุณผู้ชมเนาะประดิษฐ์มา วางไว้บริเวณ หมุนได้ป่ะหมุนนะเฮ้ยมันวางกับผนังติดผนังได้ด้วยเหรออันนี้แล้วกันครับคุณผู้ชม ที่ตากขนสัตว์สามารถทำเบอร์รี่ตากแห้งได้แล้วก็เป็นขนสัตว์ตากแห้งแล้วต้องมีเกลือด้วยครับคุณผู้ชมผมไม่รู้ว่าเกลือหาจากไหนวะแต่เบอร์รี่เนี้ยเอามาตากแห้งได้นะบวกพลังชีวิต1แต่ผมไม่มีเบอร์รี่ว่ะมันต้องใช้เกลือด้วยว่ะคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้ผมยังหาเกลือไม่เจอนะตั้งแต่เล่นมายังไม่แต่เกมอื่นเนี่ยเกลือเยอะนะ ขอครับกล่องก่อนกล่องเก็บของเริ่มจะหมดแล้วครับ ใช้5ใช่ไหม เราเอามา10ทำ2กล่อง โอเคเดี๋ยวต้องไปหาเหล็กเพิ่มด้วยนะครับเราแบบต้องฟาร์มเหล็กเพิ่มเพราะเหล็กเราเริ่มจะร่อยหรอละครับได้สัก2กล่อง อ้าวมันใช้6นี่ว่าสวยแล้วครับ ไม่เป็นไรเอากล่องนึงมาก่อนโอเคเดี๋ยวผมขอวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวจะไว้เก็บพวก นี้ไปก่อนเก็บไปก่อนแล้วง่ายๆ ผมจะครับเป็นอันนี้มาใช้กิ่งไม้10กับอันนี้ได้มา500 100นัดครับไม่ได้ปักหมุดนะครับ จัดมา50นัดไอ้100นัดมาโอเค เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะ ไปสำรวจบริเวณ ตรงนี้นะครับซึ่งอยู่น่าจะไกลอยู่นะ อันนี้เราไปช่วยนักล่าสัตว์ต่อไปจะเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุนะผู้ชม เราไปช่วยมามันเป็น quest ต้องทำ quest บ้าง โอเคไม่มีอะไรมากเดี๋ยวไปฟาร์มอะไรต่างๆมาด้วยชุดผมก็ ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะไม่ได้แก่งเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะออกเดินทางโดยการ warp นะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาตรงนี้มีบ่อน้ำอมฤตด้วยนะต้องไปเคลียร์นะผู้ชม โอเคมาหอคอยแล้วแล้วก็ผมจะทำการ โซยก่อนโซยเนื้อสัตว์ก่อนเพื่อเอาแม็กเลือดมับเข้าให้ เบอร์รี่ผมมีนี่หว่าแล้วจะเอาตากแห้งไว้ก่อนวะไม่เป็นไรเรามาละ ผมกลับไม่ได้ละอันนี้ผ้าเอามาทำเป็นผ้าพันแผลครับ มาทำก่อนเลยเดี๋ยวเราต้องเสียเอ้ยชิบหายละ ตกครับ ผมตกแป๊บนึง ยังไม่ได้ดูพิกัดเลยนะว่าต้องร่อนไปทางไหนจุดที่เราจะไปเนี่ย ตามที่ผม mark ไว้เลย มันเป็น quest อยู่ด้านขวามือนะครับ stamina เราไม่น่าโดดถึงนะจะต้องมีลงกลางทางด้วย แต่ว่ามันมีซากโบราณแถวๆนี้ด้วยครับ โอเค600กว่าเมตรสู่ความเบิกบานไกลโพ้น stamina พร้อมดื่มน้ำก่อน ปึ๊บขึ้นมานิดนึงนะฮะ ไป ตรงนี้มีเป็นหมู่บ้านนะครับเล็กๆนะครับสวยนะหมู่บ้านแถวนี้ ขอให้ผ่านเช้าไปได้โอเค ได้อยู่ครับตรงนี้ ตรงนี้มีหมู่บ้านนะไม่รู้ว่าเป็น มีหมาป่าด้วยครับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นพวก ทำสวนทำไร่เปล่า โอเคยังไม่ถึงครับต้องเดินต่ออีก300เมตร เก็บได้ปะ เฮ้ยเก็บได้อุ้ยได้ข้าวโพดมาด้วยว่ะ เสร็จโจรนี่ครับอย่างเงี้ย เก็บเลยให้งั้นอ่ะ อันนี้ได้เป็นใยพืชครับอันนี้ถ้าเป็นข้าวโพดต้องเป็นนี่ครับนี่อันนี้ผมเก็บหมดนะไม่สนใจละเก็บหมดเลย ไหนๆก็มาครับ กระท่อมเก็บเกี่ยว ไหนๆก็มาแล้วไงผมขออนุญาตเข้าไปสำรวจก่อน มีหมาครับตรงนี้ ฆ่าแพะให้ผมดีมาก เฮ้ย เรียบร้อย เก็บให้หมด ผมตีหมาไม่เข้าป่ะ ผมต้องใช้คาถาเวทดีกว่า ว่าแต่หลบยังไงนะโอเค ตรงนี้เหมือนเป็นคอกสัตว์ครับ ใช่ แล้วเดี๋ยวผมเก็บแพะก่อน มันจะได้ดินอะไรปะ ไม่ได้อะไรเลยครับ นี่เหมือนเป็นคอกสัตว์ ส่วนหลังนี้เนี่ยเป็นที่มีฟางนี้ด้วย ตรงนี้เป็นฟาร์มนะ ฟาร์มเลี้ยงสัตว์นะครับผู้ชมตอนนี้ได้เป็นบ้านผู้อยู่อาศัยแล้ว ประหยัดเข้าบ้านแป๊บหนึ่ง โอ้โหโดนบล็อกครับ นี่ฮะวิธีพังประตู ข้างในเนี่ยมีของใช้อยู่นะ ได้ตะปูมานี่มีได้ครับ โอ้โหนั่งครับ เก็บน้ำผึ้ง นี่เปิดมา มีโน้ตให้อ่านนะผู้ชมเป็น เมล็ดพันธุ์แห่งความ เคลือบแคลงใจ เก็บไม้มา อันนี้เป็นถ่านนะครับ ของไฟ เหมือนจะไม่มีอะไรนะชั้นนี้ เก็บเบอร์รี่แห้งอ่ะ ปลดล็อกครับ อันนี้ทำลายทิ้งเนี่ย ทำลาย มีชั้นใต้ดินด้วยว่ะ มีหนูเดี๋ยว นั่นไง ถ้าเป็นขนสัตว์ครับ มีตะขอตรงนี้ด้วย อย่าเรียกพวกอย่าเรียกพวก ขนสัตว์มาขนสัตว์มาตรงนี้มีหนูด้วยครับ ตีไม่โดน หลบ ตัวเล็กเกินครับตีไม่โดน นี่เป็นตะขอเกี่ยว มีอะไรอะเก็บหมดครับตะปู โอเค เก็บหมดได้เนื้อด้วยครับ ตรงนี้มืดมาก เราไม่ได้เอาคบเพลิงมา ผมเก็บแบบคร่าวๆแล้วกัน ยังไม่ได้เจออะไรที่มันหวือหวาอะไรเฮ้ยอะไรอะ เดี๋ยวประตูลับ มีอย่างนี้ด้วยฮะ ประตูลับ เฮ้ยประตูอย่างนี้ด้วยเหรอ อย่างเท่ เฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้ก็มีเหรอ อ้าวเก็บอะไรอะเก็บได้จากไหนเนี่ย หรือกำแพงอย่างนี้แบบไม่ได้เนี่ยอันนี้น่าจะได้ผ้าครับขออนุญาตเลย ผ้านี่ค่อนข้างหายากหน่อยครับเราต้องเก็บไว้ก่อน ต่อไปชั้น2ครับผู้ชมนะ ชั้น2นี่มีเตียงนอนนุ่มๆนะครับแล้วก็ตรงนี้เปิดไม่ได้ มีตู้ด้วยว่ะเปิด เสร็จโจรมีกุญแจสะเดาะให้ด้วยนะครับอันนี้ ล็อกพลิกล็อกพลิก ไม่ใช่จะเก็บ หนังสือเก็บได้ไหม เก็บลูกธนูมา โอเคน่าจะหมดแค่นี้ ห้องนี้ใช้กุญแจเปล่าไม่ใช้นะเปิดไป มีคน ตายอยู่ตรงนี้นะ กำลังนั่ง เป็นห้องส้วมเลยกำลังนั่งอึอยู่นะตรงนี้โอเคหลังนี้เคลียร์ เอาเท่าที่ได้นะต่อไปหลังนี้ กระท่อมเก็บเกี่ยวผึ้ง อุ้ยผ้าเต็มแล้วนี้ ขออนุญาตเก็บผ้าแป๊บ อ้าวมีประตูทางลงนะตรงนี้ มีประตูอย่างนี้ก็ไม่บอก เปิดเลย เป็นอะไรเนี่ยอ้าวสวยละปิดตัวเอง เป็นกระสุนรักษานะเพราะว่าอย่างเงี้ย อันนี้ทำลายทิ้งครับ ตรงนี้ที่ปลูกผักนะคุณผู้ชมนะ เก็บดิใยพืชเหรอ แสดงว่าเมล็ดตายครับ ปลูกไม่โตไง ผมสามารถทำแปลงผักได้หรอปะ ได้แต่ดินนะ อันนี้เห็ดครับ เก็บไปก็ได้อะ ถ้าผมทำแปลงผักได้ผมจะได้ปลูกผักไง โซนที่ผมเคยบอกไว้อะหลังบ้าน ผมจะไปต่อข้างหน้านี้มีหมู่บ้านนะผู้ชมนะ เป็นหมู่บ้านมีจุดให้ checkpoint นะครับ ถ้าตายเราจะมาเกิดตรงนี้ ก็ยังนี้มีโน้ต ขออนุญาตดูก่อน ที่หลบภัยเหรอ หลบภัยจากอะไรเอ่ย เฮ้ย เดี๋ยว นั่นศัตรูเนี่ย ทำไมไม่มีอาวุธอ่ะ โอเค หรือว่ามันเป็นจอมเวท เฮ้ย ผมได้อะไรอ่ะ เกลือ ผมได้เกลือมาละ เสียงอะไรวะ เสียงหมาป่า เป่าเต็มเหรอ จริงจังปะเนี่ย ถอยแป๊บ เหมือนยินเสียงอะไรสักตัวเมื่อกี้ กระเป๋าเต็มจริงดิ ผมได้เป็นดอกอะไรมาด้วยนะคุณผู้ชมนะ เป๋าเต็มจริง อันนี้ทิ้งไป ขอเก็บเกลือก่อน ผมไม่เคยได้เกลือ กระเป๋าเต็มอีกแล้วอะไรวะ ทิ้งอะไรอะ ฟินทิ้งไป อ๋อ ผมยังไม่ได้กดทิ้งนี่หว่า ต้องกด delete นะครับ มันไม่ใช่เกมไอ้นี่ โอเค achievement ปลดล็อก อันนี้อ่านก่อนครับ รักษาบาดแผลเก่า วันนี้มีคนตายเต็มครับ มีหีบ สะเดาะกรออกมาเป็นผ้าพันแผล เอาไปใจลูกดอกครับ เฮ้ย อ๋อ ตรงนี้มีทางลงว่ะ ลงปะล่ะ ลงดีกว่า นี่ไงผมว่าแล้ว มีชาวด้วยครับตรงนี้ ถือดาบออกมาก่อนเลย ผมว่าแล้วผมได้ยินเสียง อ่านโน้ตก่อน โอเค อ่านโน้ต ผมยังไม่เจอใครเลยนะตอนนี้ จุดตะเกียงไป อันนี้เป็นทางขึ้นเหรอ อ๋อ โอเค เขามีทางลงให้สบายสบาย กำแพงนี้มันเปิดได้ปะเนี่ย ต้องสังเกตดีๆนะ ถ้าวิ่งมาเปิดอันนี้เปิด ประตูเปิดปะ อุ้ย ธนูใหม่ ธนูใหม่คุณผู้ชม นั่นไงประตูเปิดถึงด้วยครับ หลบก่อน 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 เอาทาเวทมา พวกนี้เป็นนักเวท ไม่แพ้เวทครับพวกนี้ หลบไม่ได้ ก็หลบตัวอะไร control ปะ ทำไมไม่หลบวะ spacebar เนี่ย คือเหมือนว่าจะ movement ช้านะ หรือว่าตัวผมหนักวะ คือมันกดปุ๊บมันไม่หลบเลยอะ หรือ stamina ไม่มีเลยไม่หลบให้ ยิงครับ ยิงต่อเนื่อง เนี่ย เฮ้ย ทำไมมัน movement ช้าวะ ผม ping เหรอ ไม่น่าใช่ละ เนี่ยผมกดไปแล้วนะ movement การเล่นทำไมมันช้า ปึ๊บ เนี่ยผมกดไปแล้วตอนนี้หน้าไม่มีอันนี้ ถ้าธนูหลบไวอยู่ หรือว่ามันอยู่ในการไล่เวทวะแล้วก็เลยแบบมูฟเป็นช้า มา ได้เกลือเยอะครับเกลือหาจากศพพวกโครงกระดูกนี้ได้เกลือละ ห้องนี้มีอะไรเปล่าห้องที่เขานอนหลบอยู่นะ แต่ธนูผมว่าผมได้ธนูใหม่มา ธนูเนี้ย อันนี้ต้องเอาทิ้งเลยปะ เฮ้ยอันนี้เป็นพลัง7เองอะ ความเร็วในการดึงลูกธนูความเร็วในการชำนาญ พลังมัน7เองนะ แต่มันได้ perk กันใหม่มา แล้วเป็นธนูม่วงกันดิธนูเวทปะวะ ไปเรื่อยแล้วเราอันนี้เปิดแล้วนี่อันนี้เปิดไม่ได้ เฮ้ยผมเจอ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ อุ้ยโดนได้ไง ไม่เป็นไรเลือดเรามีอยู่ สวยฮะ ได้กระดูกกับเกลือมา อ้าวล็อกอยู่ได้ไงเข้ามาเนี่ย ห้องนี้มีอะไรให้เก็บปะครับ เหมือนจะไม่มีนะ เป็นห้องเปล่าๆ ตรงนี้มืดครับ น่าจะเคลียร์พอสมควรแล้วเดี๋ยวผมญาติไปต่อเลยละกันโอเคเราเคลียร์ตรงนี้มาพอสมควรแล้วครับ เรามาจากทางฝั่งนี้เราจะขึ้นทางฝั่งนี้ต่อ อันนี้คือเรานอกบทนะตรงนี้มีอะไรปะเนี่ย วูดการ์ดตอนนี้เราอยู่วูดการ์ดแน่เลย ขอเข้าไปหน่อย ฮึบ ปรับแสงนิดหน่อย ผมไม่ได้เอาคบเพลิงมาด้วยดิ ผมทำลายแล้วเอาเหล็กได้ปะ ขอเหล็ก หรือมันจะได้หินวะ แต่ตีนานมาก โอเคไม่เอาละ เข้าไปตรงนี้ก่อนมืดครับคุณผู้ชมตัวนี้ประตูก็เปิดได้เหรอ มีแต่ของแบบที่เรามีแล้วครับ มันมืดอ่ะ โอเคอันนี้พอได้อยู่ครับ <coughs> ตอนนี้มาแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนกัน ชั้นบนก็ไม่มีอะไรเปิดตรงนี้ก็เป็นระเบียง มีกล่อง เปิดกล่องก่อน ฮะ ปอเต็มแล้วเหรอ ดินผมไม่ได้ใช้ delete กดตัวอะไรนะ กด delete เลยเหรอโอเค ลบ น้ำยานี้ก็ไม่ได้ใช้ว่ะ หรือว่าจะใช้ในอนาคตอันนี้ยังไม่เคยเห็นนะต้องเก็บไปก่อน เหล็กมีแค่นี้เองเหรอ อันนี้เอาทิ้งไปกองไฟ เนื้อนี้ทิ้งไปครับเนื้ออันนี้ผมเจอบ่อยอยู่ น้ำผึ้งทิ้ง เบอร์รี่ทิ้งว่าทิ้งไปเลยเจอบ่อยครับเจอบ่อยอะไรเจอบ่อยทิ้งอันนี้อะไรเนี่ย ลูกดอกเดี๋ยวต้องใช้นี้ก่อนครับ ประมาณนี้เกลือนี่ของใหม่นะต้องเก็บไว้ เบอร์รี่ตากแห้งเดี๋ยวอาจจะต้องมากินนะครับอันนี้เอามาไว้ข้างล่างกัน กินเบอร์รี่ตากแห้งได้นะอันนี้เลือดเรายังอยู่เหมือนเดิมนะ โอเคเปิดประตูมาเฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้เปิด ผมได้เป็นกระสุนน้ำแข็งกับลูกไฟนะครับ เป็นพวกเวทอ่ะผมไม่ค่อยได้ใช้ดิประเด็นนะ เปิดมาเป็น โอเค มืดแล้วเหรอแล้วเมื่อกี้ผมเห็นต้นไม้แบบ ขนสัตว์มีที่นอนแน่นอนแถวนี้ปะเนี่ย มันมืดแล้วดิเฮ้ยอันนี้ มะเขือเทศครับคุณผู้ชม ผมว่าต้องกลับบ้านก่อนวะ แล้วก็เห็ด ตรงนี้วาร์ปกลับมาได้ปะวาร์ปไม่ได้แต่ไม่เป็นไรเราโดดสูงอยู่ ผมวาร์ปกลับบ้านก่อนเดี๋ยวผมค่อยโดดมาเช็คอีกทีหนึ่ง พอดีว่ามันมืดนะครับมองไม่ค่อยเห็นผมไม่ได้เอาคบเพลิงไปด้วยโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะไปทางฝั่งของ นี่ครับแต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งคือบ่อน้ำอมฤตแต่ผมอยากลงไปดูอีกทีหนึ่ง ว่ามันมีมอนให้สู้อีกไหม ได้สู้อีกปะ เผื่อมันได้ของเฮ้ยมาครับมาเรื่อยๆนี่หว่า เดี๋ยวขอลองสู้ใหม่ดิ คิติคอล อุ้ย ว่าได้การอยู่แล้วตัวนี้ เรามาฟาร์มของครับ หลบ อุ้ยเลย หลบครับหลบ หลบแม่ผิวอยู่ผิวอยู่ โอเคได้อะไรปะเนี่ย ได้เป็นแก่นเหมือนเดิมครับแล้วก็มีดาบ อันนี้คือผมทำลายไปแล้วไม่ใช่เหรอ มันไม่ใช้ขวานครับอันนี้จะไม่ผิด ตัดตัดตัด โอเค จบครับ เมื่อกี้ที่เราได้มาก็คือ อันนี้ แก่นชาว อันนี้เราอองชาวได้แก่นมา แล้วก็ได้หัวของบอสมาครับ แล้วชาวนี้ก็หายไปเดี๋ยวขออนุญาตวาร์ปกลับแป๊บหนึ่งนะ แสดงว่า ฟาร์มได้ครับจุดเดิมฟาร์มได้แก่นชาว โอเคนี่เราก็รู้แล้วว่าแก่นชาวฟาร์มจุดเดิมได้ตลอดนะครับผู้ชมนะ เพราะว่าแก่นชาวมันใช้อัปเกรดป่ะจำไม่ผิดนี่ไงใช้ตั้ง5อันต้องสู้5ครั้งโอเคไม่มีปัญหาแล้วทั้งนั้น หาแก่นชาวผมหาเป็นแล้วผมคิดว่าต้อง เจอบอสตัวใหม่แต่ตัวเดิมเนี่ยฟาร์มได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราว่างๆแวะไปฟาร์มแก่นชาว นี่ผมเอาทิ้งเลยแล้วกัน delete ครับเปลืองช่องครับ เฮ้ยลืมไปมันมีแยกนี่หว่าว่ะ ไม่เป็นไร ดาบเราได้ดาบใหม่มาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมต้องทำที่เก็บอาวุธห้องครัวอะไรต้องทำแยกเดี๋ยวป่ะ ใช่พวกเก็บอาหารก็ทำแยกอีกที่หนึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปให้นี่ก่อนตอนนี้มันมีให้ไปสู้ด้วยนะมาครั้งที่2ครับเมื่อกี้เอาของไปเก็บมาแล้ว ผมไม่รู้ว่ามอนแถวนี้มันจะเถื่อนหรือเปล่านะครับอันนี้คือจุดเดิมที่เรา มาครั้งที่แล้ว นี่ไงผมเจอหีบสมบัติแล้วผมยังไม่เก็บใช่ป่ะมันก็เลยแบบขึ้นอะไรเอ่ยอยู่ ขุดครับขุด หีบทองซะด้วย เปิดมาเป็นคาถาเวทจบแล้ว อีก300เมตรข้างหน้าก็คือที่เราจะไปรับสมาชิกมาเพิ่มนะอันนี้ผมฟาร์มแล้วอันนี้ผมเข้าไปแล้วนะผู้ชมอย่าบอกว่าเจอผึ้ง มาดิ เรียบร้อย คาถาสองนี้ต่างกันปะเนี่ย เช็คน่าจะต่างนะสถานะอันนี้อยู่ในมืออ๋อเหมือนกันเลยครับ สองนี้เหมือนกันเลย ที่เราได้มาเมื่อกี้ตรงนี้มีคนนะผู้ชม ผมเปิดก่อนอย่างเดียวอะ ฟึบโดน ไม่โดน ไม่โดน เปลืองลูกธนูมากเลย เกมนี้มันเก็บลูกธนูคืนไม่ได้ โอเคเอาไม่ตายโอเคตายนะครับ ขอเหล็ก สวย1ชิ้นก็ยังดีครับ ตรงนี้มีทางลงว่ะ อย่าบอกหรอกว่าตรงเนี้ยผมยังหาไอ้จุดนั้นไม่เจอเลยว่ะที่อ๋ออยู่ข้างหน้านู่นครับไม่ใช่ตรงนี้นะ อีก90กว่าเมตรนะครับไปไปไปเจอแล้วนี่ไง อันนี้คืออะไรนักเล่นแร่แปรธาตุโหหมาป่าเยอะมาก หยิบคาถาเวทมาก่อนเลยครับ ยิงยิง คาถาเวทหลบยากนะคาถาเวท ตีไกลก็จริงแต่ว่าหลบยากนะเพราะว่ากดหลบตอนแอนิเมชันไม่ได้นะ ดาบดีกว่าวะ หลังเข้าปะเนี่ยแต่พึ่ง นี่ฮะแพรรี่ได้ จิ้มจิ้ม สวยแล้วกระดูกมาด้วย แวะฟาร์มหมาสักครู่ตำแหน่งเป้าหมายอยู่ด้านบนโอเค ศัตรูที่เราจะเจอคือใครกัน ทหารปกติเหรอ อุ้ย โอ้โหระเบิดเหรอแป๊บนึงเพื่อน มันคือระเบิดมันเล่นระเบิดเว้ย นี่ไง โหมันยิงระเบิดเลยว่ะ เราคิดว่าธนูปกติครับ หลบก่อน อะไรข้างหลังไม่ใช่นะ เล่นแรงไปไหมพี่ เล่นแรงไหมเปล่า ตาย ยัดเก็บกันเลยมีเหล็กครับอันนี้ก็มีเหล็กมีเนื้อด้วยว่ะ โอเค checkpoint ก่อนครับ โบราณนักเล่นแร่แปรธาตุ ถังอะไรอะ ถังระเบิด ไม่ได้ครับ โดน ผมนี่รัวรัวรัว ปาบก็ให้ ขอเหล็กสวยพวกนี้ชอบได้เหล็กนะครับ ถังระเบิดตรงนั้นนะตูมอยไม่โดนเฮ้ยรอถังนี้มา สงสัยอะไรมานี่อยู่นี่ อุ้ย ผมปล่อยงางแล้วแต่มันยิงอ่ะยิงไปเลยว่ะ แพรรี่ข้างบนมีธนูอยู่ครับ หลายที่นี่ว่ะครับนึงเก็บก่อน ธนูอยู่นี้ด้วย หลบครับ นี่ธนูยิง เรียบร้อยครับตัวนี้ ถังระเบิดอยู่นี้นะ ตัวนี้ขึ้นได้ขอขึ้นไปเคลียร์เลย ไม่ใช่ นี่ฮะ เรียบร้อยเพราะธนูนี้แพ้ตีใกล้ ทุกเกม นี่ได้เหล็กนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ลงได้เหรออ๋อตรงนี้เป็นบ่อชาว ตกไปนี่มีเดี้ยงนะครับ โอเคคุณผู้ชมภาพตัดนิดนึงไม่รู้ว่าคลิปมันพอสไปตอนไหนนะครับเผื่อไปกดพอสตอนไหนผมได้นักเล่นแร่แปรธาตุมาอยู่ในบ้านแล้ว ซึ่งผมไปรับเขามาจาก บริเวณตรงนี้ ห้องลับแลโบราณนะครับนักเล่นแร่แปรธาตุก็เหมือนกับ ช่างตีเหล็กแล้วก็ นักล่าสัตว์ของเรานะครับไปรับมาแล้วตอนนี้มี3คนโอเคผมก็ได้อัปเกรดเตียงแล้วเป็นเตียงขนสัตว์ทั้งหมดตรงนี้ไม่รู้ว่าวางของไม่ได้ไม่รู้ว่ามีอะไรตรงนี้หรือเปล่านะครับ ไม่รู้เป็นไรนะวาง เฟอร์นิเจอร์ตรงนี้ไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไรปล่อยให้เป็นห้องโถงเฉยๆแล้วกัน โอเค แล้วก็ต่อไปเนี่ยผมจะทำการไปที่ตรงนี้ครับบ่อน้ำอมฤตบริเวณตรงนี้ใกล้ๆกับจุดวาร์ปผมจะวาร์ปไปแล้วก็ ไปสู้เลยตรงนี้มีเหมือง flint ด้วยนะครับ และเราก็มาถึงแล้วไง มันอยู่ด้านซ้ายผมนี่เองนะครับ ผมพังทำสัญลักษณ์ไว้ก่อน เราจะไปกับสู้กับชาวแล้วแป๊บหนึ่งกระเป๋าผมเต็มไหมเนี่ยโอเคยังเหลือเยอะอยู่อันนี้เอามาทำไมอ่ะ ไม่เป็นไร บินไปครับบินไป มันอยู่บริเวณตรงนี้ แวะพักได้ครับตรงนี้ อยู่ใต้เท้าเรานี่เอง หรือว่าอยู่ตรงนี้วะ โอเค นี่น่าเป็นตรงนี้ ผมเจอละ ลักษณะสถานที่เนี่ยมี เสาเหมือนกับที่เราเคยเจอตรง part ที่2นะครับ ผมจะเข้าไปกลางวงเลย มีจุด checkpoint ตรงนี้ให้เหมือนเดิม ฟึบ โอเค เรียบร้อยครับ landing ได้สวยนะตรงนี้ มีลูก มีพล เฮ้ย เดี๋ยวใครยิงผมวะ โอเค ไม่สนใจผมลงไปข้างล่างแล้วกัน เดี๋ยวมาดูว่าบอสจะเป็นยังไงครับ เหมือนเดิมหรือเปล่า ตัวนี้ชาวสีแดง อันนี้มีครับ ใช้ดาบเดียว มีดาบใหญ่ด้วยว่ะ แป๊บนึง ทีละตัวทีละตัว โห ต้องระเบิดแล้วว่ะเนี้ย เอาไปกิน เอาไปกินครับ เฮ้ย นี่ได้ผลดีฮะ พวกชาวอย่างเงี้ยต้องโดน ผมได้เอาน้ำยาเติมชาวมาวะ อาจจะต้อง ใช้เวลาสู้นานนั้นเนี่ย เล่นไป มีมานาข้างบนด้วยนะ แต่ตัวนี้ตีฟรีฮะ ตีฟรี ตีฟรี สวย เพราะเชื่องช้าตัวนี้ ตรงนี้เหมือนจะไม่มีบอสนะครับ เป็นแค่ต้นไม้เฉย3นาทีได้อยู่ เนื้อผมยังไม่ได้กินด้วยนี่หว่า โอเค หยิบขวานขึ้นมา สับครับ สับ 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 ได้ทักษะเพิ่มขึ้นมา โอเค เคลียร์ แล้วใครโยนอะไรใส่ผมวะ เหมือนมีคนโยนอะไรใส่ผมอยู่นะ ตรงนี้มีกล่อง ได้ดาบ อันนึงมา นี่ขึ้นได้ปะเหยียบเห็ดไว้ได้ปะตรงนี้มีหีบนะขออนุญาตเก็บ ปึ๊บ สวย ของดีอันนี้กริชชั่วคราวฮะ โอ้โห damage เท่ากันครับ แต่ว่าปัดป้อง เท่ากันทุกอย่างทำไมนี้แรงกว่าวะ ไอ้สีทองมันมี skill พิเศษตั้งหลายอันครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ up เท่าไหร่นะ เรื่อง status อาวุธต่างๆ ยังไม่ค่อยได้ up เท่าไหร่ ตรงนี้ไม่มีบอสให้สู้นะคุณผู้ชมนะ โอเค เมื่อกี้ผมได้ไปทำการสู้แบบ ไม่ได้สู้หรือเข้าไปเคลียร์ ในส่วนของ ตรงนี้บ่อน้ำอมฤตนะฮะ เดี๋ยวได้แล้วก็ได้แต้มทักษะมา up skill ด้วย โอเคครับผู้ชมวันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้เนี่ยเราได้สมาชิกใหม่มาเพิ่มนะ โอเค อันนี้คนแรกที่เราได้มานานแล้ว แล้วก็ คนที่สองก็คือนักล่าสัตว์ครับ ก็คือคนนี้ แล้วคนสุดท้ายก็คือนี่ครับ นี่เป็นนักเล่นแร่แปรธาตุของเรานะผู้ชมนะ ก็ได้มาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เดี๋ยว part ต่อไปเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับ มันมี ตรงนี้ที่มันขึ้นมาใหม่ก็คือ ช่างไม้ ยังไม่พอครับ 3 คนออกไม่พอไง ต้องมีมาเพิ่ม แล้วก็ตรงนี้ครับชาวสวนไง คุณผู้ชมคิดว่าผมจะไปไหนก่อนนะ ผมอยากไปชาวสวนนะจริงๆอ่ะ อยากไปชาวสวนนะ แล้วก็อาจจะต้องสร้างบ้านเพิ่มแล้ว บ้านหนึ่งอยู่กัน เยอะไม่ได้แล้วตอนนี้ แออัดครับ อาจจะต้องสร้างเป็น บ้านของช่างไม้แล้วก็ชาวสวนนะครับ ช่างไม้ผมจะทำด้านซ้ายนี้ ช่างไม้กับชาวสวนอาจจะอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็ปลูกผักไว้ด้านหลังฝั่งนู้นครับ เป็นไง ความคิดบรรเจิดฝั่งนี้ยังไม่มีอะไรนะผู้ชมนะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เจอกันใหม่ part หน้า เจอกันหน้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ